นี่คือดวงของคุณ ทูตสวรรค์ต้องการส่งสารถึงคุณด่วนว่าอย่างไรบ้าง ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เป็นไพ่โรมันนะคะ ก็ขอให้ทูตสวรรค์เปิดเผยในสิ่งที่คุณไม่รู้ขอให้ได้รู้ผ่านคลิปนี้นะคะ นางฟ้าหรือเบื้องบนที่คุณนับถือนะคะ ช่วยคุณแสดงความจริงของคุณด้วยความรัก คือไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณต้องการได้รับความรัก ได้รับการยอมรับนะคะ ไม่ว่าจะจากคนในชุมชนหรือว่าในสายงานนั้นๆนะคะเพจนี้จะเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ ก็ให้ไพ่บอกต่ออีกสองใบนะคะ ว่าหลับตาจับนะ ปัจจุบันนี้คุณเป็นเช่นไร คุณต้องการเป็นที่ยอมรับนะคะ และทูตสวรรค์ก็กำลังแสดงความรักผ่านชุมชนในสายงานนั้นๆนะคะ ปัจจุบันนี้คุณคุณเป็นอาจารย์ เป็นผู้นำ เป็นที่ปรึกษา เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็เป็นผู้แสวงบุญ เป็นพระ เป็นพระ เป็นนักบวชนะคะ ที่มาดูคลิปนี้ แล้วก็ปัจจุบันนี้คุณกำลังปกป้องตนเองอยู่นะคะ ปกป้องกับภัยอันตรายในเชิงลบ และคุณกำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ ใช่คุณหรือไม่ ถ้าใช่ไปต่อนะคะ ว่าอนาคตอันใกล้นี้ภายใน เก้าสิบ วันนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ขอสามใบนะคะ ออกมาสี่ใบ <coughs> ใบแรกนะคะปัจจุบันนี้เอออนาคตอันใกล้ภายใน เก้าสิบ วันนี้นะคะ ไพ่ต้องการแนะนำว่า เมื่อคุณกำหนดอนาคตของคุณอย่างชัดเจนให้พูดในเชิงบวกนะคะ แล้วการงานการเงินของคุณจะเป็นไปตามปากของคุณตามคำพูดของคุณ บางคนอยากได้งานที่มั่นคงแต่ปากไม่สัมพันธ์กับจิตใจ ไม่สัมพันธ์กับความคิด อยากได้งานที่มั่นคงก็บอกว่า เออ งานฉันมั่นคง ฉันมีการเงินที่มั่นคงเป็นต้นนะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ แล้วมันจะดึงสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณค่ะ กฎแรงดึงดูดที่คุณ คุณกำลังรู้สึกนึกคิดอะไร หรือกำลังทำอะไรอยู่ กฎแรงดึงดูดกำลังทำงานนะคะ คิดดีทำดี พูดดี มันจะเห็นผลภายในสามเดือนน่ะ เออ อย่างเร็วนะ เห็นผลภายในสามเดือน อุ้ย ออกมา ออกมาห้าใบเลย อ่ะ กฎแรงดึงดูดกำลังทำงานอยู่นะคะ คิดสิ่งใด ดึงดูดสิ่งนั้น พูดออกไปสิ่งใด คำพูดนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่แหละกฎแรงดึงดูด ทำอะไรไว้ ในเมื่อวานหรือในอดีตทำดีไว้สิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมาหาคุณนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ความรัก คุณเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักของในสายงานนั้นๆนะคะแล้วมีเกณฑ์ได้ คนที่ถูกใจ คนโสดได้พบรักคนที่ถูกใจนะคะ รักใครชอบใครบอกเขาไปเลยนะคะถึงแม้จะ ไม่ ใจอยาก ใจชอบใครอะบอกไปเลยไพ่บอกนะเพราะว่า ถ้าไม่สมหวังเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ค้างในใจแล้วอะ เราได้บอกเขาไปแล้วว่าเฮ้ยฉันชอบคุณนะฉันประทับใจในตัวคุณนะอะไรประมาณนี้นะคะดิฉันเป็นคนหนึ่งนะถ้าดิฉันชอบใครเนี่ย คือไม่หวังว่า จะสมหวังหรืออะไรยังไงก็จะบอกไปเลยเอ้ยชอบนะ แต่ก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะรักเราชอบเราอะไรแบบเนี้ยคือแบบแบบเนี้ยมันถึงจะ มันจะมีสิ่งดีๆสิ่งดึงดูด ดีๆเข้ามาหาคุณไงคะมันเหมือนกับว่ามันไม่ค้างคาใจแล้วอะเอออันนั้นไพ่ต้องการสื่อแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ให้กำจัดความกลัวคุณกำลังกลัวในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณกลัวว่าอนาคตว่าจะเอ่อ ไม่มั่นคงอยู่หรือเปล่าถ้ากลัวตรงนี้ให้กำจัดความกลัวออกไปนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ การงานนะคะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิมนะคะทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จนะคะ <coughs> ให้มั่นใจไว้นะคะอืม เอ่อ ก็คือจะมีในในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีแบบว่าอารมณ์เกลี้ยกล่อมด้วยนะคะให้ควบคุมอารมณ์เอาไว้นะคะ อาจจะมีคนมาทำให้คุณโกรธหรือคุณไม่สมหวังอะไรบางอย่างมันทำให้อารมณ์ตกเพราะอารมณ์ตกเนี่ยมันทำให้ ไม่ดึงดูดทรัพย์ไม่ดึงดูดเงินไม่ดึงดูดคู่ค้าไงคะเพราะว่า ความโชคดีจะมาตามอารมณ์ของเรานะคะเราต้องรักและให้เกียรติตนเองเคารพตนเองเอาไว้นะคะนี่แหละเป็นสารตั้งต้นที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสรุปนะคะคนโสดได้พบรัก คนมีคู่นะคะก็จะ ก็จะ สมหวัง มากขึ้นกว่าเดิมนะคะคู่ของคุณสนับสนุนคุณแค่ปรับอารมณ์ให้อยู่ในเชิงบวกนะคะให้เกียรติคู่ตนเอง การให้เกียรติคู่ตนเองมันต้องเริ่มจากตัวเรารักและให้เกียรติตนเองก่อนและคู่ของคุณจะปฏิบัติกับคุณแบบนั้นนะคะเราปฏิบัติกับตัวเราอย่างไรอะ คนรอบข้างคู่รักของเราก็จะปรับ ปฏิบัติกับเราเช่นนั้นนะคะอืม จะเป็นที่ยอมรับนะคะในสายอาชีพนั้นๆก็แค่กำจัดความกลัวเชื่อมั่นในตนเอาไว้นะคะแล้วก็ พูดกำหนดทิศทางอนาคตไปในเชิงบวก คือพูดง่ายๆเลยคิดสิ่งใด พูดออกนะพูดสิ่งนั้นออกไปเลยจากใจจริงแต่ให้มันเป็นอยู่ในเชิงบวก อืมนะคะแล้วสิ่งมหัศจรรย์แล้วสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะหากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ